รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พยัคฆ์ร้าย 001 หรือสุภสิทธิ์แก่นเสนพยัคฆ์ร้ายวัยหนุ่มที่แฝงตัวในคราบนักร้องนักดนตรี วงสไปเดอร์แมนและนักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่อง Wonderful Town ขณะเดียวกันเขาก็ทำหน้าที่ของลูกกตัญญูคอยดูแลคุณแม่สูงวัยที่ป่วยด้วยโรคอัลไซเมอร์ เขาคนนี้จะนำ mission จากมิสเตอร์อาร์ผู้ไม่อาจเปิดเผยตัวได้ มามอบให้กับเหล่าพยัคฆ์ร้ายวัยทองได้พิสูจน์ความสามารถว่าพวกเขานั้น
ถึงจะแก่แต่ก็ยังเก๋า ช่วงท้าทายวัยทอง
เอ๊ะก็ว่าไว้แถวนี้นะ ไปตรงไหนเอ่ย ลืมได้ยังไงนะเนี่ย เอ๊ะแปลกๆหรือใครมันเอาไปวะ เอาไปไว้ตรงไหนตรงนั้นก็ไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีแล้วเอาไปไว้ตรงไหนวะ
ตรงนี้ก็ไม่มี เนาะ หาอะไรอยู่ครับเนี่ย
มองอะไร
อุ้ย
มองอะไรทำไมยิ้มมาถือมองสองตาเสาะหาทำไม
อาจารย์ ฮ่าฮ่า พอครับผมไอ้ที่หานี่อยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ นี่ถูกแล้วหาอันนี้อยู่
ครับ แล้วก็ผมเนี่ยคือพยัคฆ์ร้าย008
อันนี้แนะนำตัวนะ
ครับ
พยัคฆ์ร้าย2486
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือรายการพยัคฆ์ร้ายวัยทองวันนี้เรามีแขกรับเชิญคุณน้าคุณตาอีกแล้วนะครับคุณสุริทองสกุลไทยธำรง
ค่ะ นี่พยัคฆ์ร้าย2486ค่ะ
ครับผมคุณน้าคุณตามากเลยอย่างนี้ บอกผลงานได้ไหมครับที่ผ่านมามีผลงานอะไรบ้าง
เยอะเลยค่ะ มีความรักของซุปเปอร์สตาร์
อุ้ยอันนี้ดัง
ไวๆนี้คือ
ฮะ
ลายหงส์กำลังออกด้วยนะนี่งงใช่ไหมล่ะตกใจไหมตกใจใช่ไหมว่างานเขาเยอะ
70 ปีแล้ว ไม่ใช่ครับดูตรงนี้ครับเหยียบเท้าผม
โอ้ ยขอโทษขอโทษค่ะ
โอ้ย
ที่เรียกมาวันนี้มีภารกิจอะไรจ๊ะ
มีแน่นอนครับอยู่ตรงนี้แล้วครับ ต้องอ่านครับ
อ๋อ
พายคายักให้ได้ระยะและเวลาตามที่ผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้กำหนด จากผมมิสเตอร์อาร์
ไปดีกว่า
เดี๋ยวก่อนครับผมไม่ต้องกังวลครับไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเรามีผู้เชี่ยวชาญอยู่ทางด้านนี้เชิญเลยครับผม
ไป
กีฬาพายเรือคายักมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาจิตใจ ขจัดความเครียด และทำให้จิตใจสงบ มิสเตอร์อาร์จึงปรารถนาให้การพายเรือคายักเป็นเครื่องช่วยพยัคฆ์ร้าย 2486 ให้ผ่อนคลายร่างกาย และมีความภาคภูมิใจในตนเอง
ทางนี้เลยครับไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกังวล และตอนนี้นะครับพวกเราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญเรือคายักนะครับคุณกิติชลทานสวรสนะครับหรือว่าพี่วุฒินะครับสวัสดีครับพี่คร
สวัสดี
สวัสั
บ
ครับสวัสดีครับผม
ดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอต้อนรับพยัคฆ์ไร้ทั้งสองท่านก่อนเลย
ครับผม
นะโดยเฉพาะพยัคฆ์ไร้2486ของเราครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับผม
คราวนี้อยากทราบว่าเรื่องความปลอดภัยกับกีฬาชนิดนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ความปลอดภัยอันดับแรกก็คือเสื้อชูชีพมาก่อนเลย ส่วนเป็นส่วนสำคัญของการพายเรือคายักเลย
คนที่ว่ายน้ำไม่เป็นสามารถเล่นได้ไหมฮะ
เล่นได้ปกติครับเพราะว่าแค่เรามีเสื้อชูชีพเนี่ยเราก็สามารถพายเรือได้แล้ว
เสื้อชูชีพอย่างเดียวตกน้ำก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับแค่มีชูชีพก็พอแล้วครับครับผม
เขายังเชื่อหน่อย
ครับ เมื่อมั่นใจขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเราไปติดตามดูซิว่าพยัคฆ์ร้ายของเราเนี่ยจะปฏิบัติภารกิจได้หรือไม่
เรือคายักมีต้นกำเนิดจากกรีนแลนด์ โดยชาวเอสกิโมเป็นผู้สร้างขึ้นเพื่อใช้ในการล่าสัตว์ตามลำน้ำและชายฝั่งทะเล ปัจจุบันเรือคายักที่ทำด้วยไฟเบอร์กลาสซึ่งเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบา และมีความแข็งแรง แต่มีค่าความต้านทานการกระแทกต่ำ และมีรอยต่อของการประกอบลำเรือ จึงนิยมนำมาใช้ในการแข่งขันมากกว่า ในขณะที่เรือคายักที่ทำมาจากพลาสติก ได้รับการขึ้นรูปเป็นชิ้นงานเดียวกันทั้งลำเรือไม่มีรอยต่อ ทำให้เรือมีความทนทานสูง ต้านทานการกระแทกได้ดี จึงนิยมใช้ในการท่องเที่ยวและเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจ ประโยชน์ของการพายเรือคายักนั้น คือการได้ออกกำลังกายในส่วนของแขน หัวไหล่ หน้าท้อง ส่วนขา และที่สำคัญเรื่องสุขภาพจิต เนื่องจากกีฬาชนิดนี้ในผู้สูงวัยนั้น ไม่ได้เน้นเรื่องการแข่งขัน แต่จะเน้นเรื่องความสุขที่ได้พายเรือชมวิวทิวทัศน์ และได้ออกกำลังกายมากกว่า ได้ลดความเครียด และเพิ่มการกระตุ้นกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆ ให้ทำงานได้ดีขึ้น ทั้งนี้ต้องปฏิบัติตามกฎกติกา และอยู่ในความควบคุมดูแลของผู้เชี่ยวชาญเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ
จะถามพยัคฆ์ร้ายของเราว่าเคยพายเรือมาบ้างหรือเปล่า
พายมาตลอดเลยค่ะ
อ่า
เรืออีโปงนี่นะพายเรืออีโปงเก็บดอก
นานมาก
เดี๋ยว
สโน
เรืออีโปงนี่มันเป็นยังไงครับ